มดส้มมดแดงประมาณเนี้ยนะ มาละมีคนมาเอาละ เราทำไม่เป็นเนาะ ฮะ ยังก็เคย ฮะ โอ้ส้มปล่อยแม่ละ นู่นอีกสองสามสามลังเลยเด้อทุกท่านค่ะ นู่นนะคะสามลังเลยนะลำไปเป็นวันนั้นนะวันนี้นะที่เอาตรงนั้นอะดึงไอ้ หญ้าเลยโดนเลยนะ โดนเลยโดนอะไร ร่วงเลยค่ะ <laughs> ทำไม่เป็นค่ะทำไม่เป็นค่ะให้น้องเคยมาทำให้เนาะ ให้น้องเคยทำเราไม่ถนัดอันนั้นนะเป็นงานหลักของเขาเลยงานงานถนัดไม่ใช่งานหลัก งานถนัดเลยเก็บมะนาวใกล้ๆกับลูกมะนาวเนาะ เดี๋ยวเราจะทำส้มตำเอ้ยยำหมูยอดิเนาะ